ครับตรงนี้เป็นทางอิรฟานฟาดี้บอล2ครับชนาธิปตามเก็บ จะพลิกหนีแตะลอดขาครับชนาธิปเอาตัวรอดมาเจอเตะร่วงลงไปเรียกฟาวได้ครับ
เริ่มเกมขึ้นมานี่เจ้าบ้านก็มีโอกาสเลยนะครับ เสียบอลกลางทางนะครับ เกือบโดนลงโทษนะแล้วจังหวะนี้ชนาธิปโดนมิราเมจานเนี่ยทำฟาวล์ครับ จังหวะบังเหลี่ยมบอลดีกว่านะครับ โดนหวดข้อเท้าเลยครับ ยังเอาไม่อยู่นะครับหวดมาอีกทีโอ้โหเตะสูงฮะตรงนี้
บอลของชัดชัย เจอขึ้นไปกดศูนย์ต้องลองทิ้งออกข้างมา เจอมงดักไว้ครับหวานเชิญเช้าเอาจับพลาดเองครับ บอลจะโต้กลับของทางพิธีวัฒน์ ต้องฝากเข้ากลางมาเฟสดี้แทงช่องนี้สวยเลยครับแล้วเป็นชนาธิปสมประสินชนาธิปจี1-1เจอกับแทสบาวนิ่งจ่ายอ้อมาช้าตรงนี้อีกทียิงโอ้ยติดเซฟครั้งที่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหดี 2-0 ครับโดยอีกอร์เซอร์เกเยฟ
โอ้โห เป็นไปได้ครับ BG ครับ ยิง นำ 2-0 ครับ โอ้โห จังหวะลุยขึ้นมา ใครเลยจะเชื่อครับ โอ้โห BG ปทุมยูไนเต็ดทำได้ครับ จังหวะสวนกลับเร็วและแฟนๆนี่ตามไปเชียร์วันนี้เดอะแรปปิดได้เฮกันเลยครับ ที่สนามผู้จงครับบอลที่ชนาธิปสงกสินนะครับ แล้วก็ถวายพานให้กับธีรศิลป์แปรติดผู้รักษาประตูแล้วซ้ำอีกทีกอ จังหวะนี้เนี่ยซ้ำดาบ2นะครับ โอ้แปรจังหวะแรกนี่น่าจะไปติดธีรศิลป์ด้วยโดนเซฟด้วยแต่ว่าดาบ2ด้วยขวาของอีกอร์เซเกเยฟไม่พลาดครับ ต้องชมจังหวะขึ้นมาของชนาธิปด้วยครับ ให้มาจุดนัดพบธีรศิลป์แปรเนี่ยติดขานิดเดียวครับ ยิงจังหวะนี้นี่ครับโดนธีรศิลป์ ไปถูกผู้เล่นของช้างไฮแล้วซ้ำอีกทีครับอีกอร์ คนเดียว2ประตูวันนี้ครับส่ง BG ปทุมขึ้นนำ2-0
โอ้โหแล้วดีนะธีรศิลป์ยืนไม่ล้ำหน้าพอดีครับ
ใช่ครับจังหวะนี้
โอ้โหหาจังหวะบอลหลุดให้ถึงชนาธิปพิงไว้ก่อนแต่โหคนเดียวต้องโซโล่ครับชนาธิปเจออยู่4ชนาธิปหาจังหวะยังหมุนรอก่อนครับไม่มีตัวเติม เขาลงมารับหมดแล้วครับชนาธิป บอลจังหวะนี้นี่น้ำหนักบอลมันขาดไปนิดนึงครับ แต่บีจียังได้ครองบอล ชนาธิป ตั้งที่พิธิวัฒน์ใกล้ๆครับชนาธิป เล่นกับทาง จักรพันธ์ที่เติมขึ้นบนมาด้วยนะครับมีธีรศิลป์ประคองอยู่ข้างบน เองบ้างแล้วครับบีจี แทงเข้าไปตรงกลางชนาธิปบอลยังเก็บได้ครับธีรศิลป์กลับมาสารัต รอจังหวะแท้ เฟดดี้ทิ้งเข้ามาน้ำหนักดีชนาธิปพักเก็บไว้ให้ธีรศิลป์เกี่ยวธีรศิลป์ซัดลูกนี้โอ้โหข้ามมายังนึกไม่ถึง สกัดยังติดทางชนาธิป เฟดดี้ให้มาชนาธิปคืนกลับมาจักรพันธ์ขอให้ชนาธิป เฟดดี้ชนะอภิสิทธิ์ฝากเข้ากลางมาชนาธิป เลือกให้ธีรศิลป์หาจังหวะไม่มีตัวเข้าครับธีรศิลป์เขี่ยให้เฟดดี้ออกมาที่สารัต ชุดนี้ลองกดสักทีได้ไหมครับจ่ายออกข้างมาชนาธิป จี้เข้าหาเข้าในชนาธิปล้ออีกทีหนึ่งชนาธิปลองกึ่งยิงกึ่งผ่านปิ้นมาสั้นโอ้ เอาเลยครับหนี 3-1 โดยอีกอร์เซอร์เกเยฟครับ
โอ้โหวันนี้โซโล่พูดตรงนะครับ ดูชนาธิปครับดวล 1-1 นะครับหาจังหวะแล้วเปิดมาฉลับไปเข้าทางอีกอกดซ้ายตูมเดียวลูกนี้ไม่ต้องได้รับกันเลยครับ เต็มข้อครับนี่ครับ เด็ดขาดมากสกอร์ขยับห่างออกไปเป็น3-1ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด
โอ้โหเราคงไม่อยากเห็นภาพอีกอร์เซอร์เกเยฟเล่นกองหน้ากึ่งปีกแล้วนะครับแบบนี้
คือว่า
คงได้เห็นกันแล้วครับ แล้วตอนนี้เนี่ยไม่มี2กองหน้าอย่างเซเกเยฟแล้วก็ฝั่งของธีรศิลป์ต้องหวังพึ่งชนาธิปหันไปมองใครโซโล่เดี่ยวไปก่อนเจอเตะตรงนี้ก็ได้ฟาวล์แล้วเหลืองต้องมาแล้วครับ
โดนใบเหลืองไปอีกหนึ่งคนนะครับ ทางด้านของหยางซื่อหยวน ใบที่2ของเจ้าบ้านแหละครับ ชนาธิปเจ็บฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบลุกนะครับดึงเวลาไว้ก่อน จังหวะนี้ก็หวดขึ้นเข่าเลยครับใบเหลืองชัดเจนอยู่แล้วครับ ใครจะเชื่อครับโอ้โหฟอร์มในลีก2เกมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก